Celtics have scored the last 8 points, and the Hawks cough it up one more time. Smart.
LaVine out to Lowry. Lowry a drive and threw it away. That's Smart with a away. Smart.
ใต้แป้นstory หนึ่งในผู้เล่นที่เป็นจอมป้องกันของยุคนี้ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับป้องกันดีกัดไม่ปล่อยขยันเล่นเกมรับ เขาคนนั้นคือ Marcus Smart แห่งบอสตันเซลติกนะครับ Marcus Smart เนี่ย มี list 5 ผู้เล่นที่เขาไม่ชอบที่จะต้องเจอด้วย 5 ผู้เล่นที่ประกบโคตรยากของ Marcus Smart จะเป็นใครบ้างลองไปรับชมกันดูนะครับ คนแรกคาวายเลโอนาร์ดนะครับ Marcus Smart บอกว่าคาวายเลโอนาร์ดเนี่ยเขาเจอกันตั้งแต่สมัยเป็นปี rookie ปี 2015 คาวายเลโอนาร์ดเนี่ยในภายนอกเนี่ยคือตอนวอร์มอยู่เนี่ยวอร์มก่อนจะลงสนามเนี่ย คาวายเลโอนาร์ดดูเจียมเจียมดูเรียบร้อยดูเงียบๆเสื่องๆ Marcus Smart บอกว่าผู้เล่นคนนี้ไม่น่ามีอะไร พอเปิดเกมมาเท่านั้นแหละ Marcus Smart โดนคาวายเลโอนาร์ดโพสใส่ post play ใส่ Marcus Smart ตัวเล็กกว่าโอเคแต่เขาคิดว่าเขาแข็งแรงพอต้านทานได้ คาวายเลโอนาร์ดเนี่ยโพสใส่ปุ๊บได้บอลพิงใส่แล้วชนเขาล้มลงไปเขารู้เลยว่าผู้เล่นคนนี้แข็งแกร่งมากๆแข็งแรงสุดๆ play ต่อมาเนี่ย ลูกนั้นลูกแรกเนี่ยเขาก็โดนคาวายเลโอนาร์ดทำคะแนนไป play ต่อมาเขาก็โดนโพสใส่อีกเขาพยายามจะดิ้นหนีโพสดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่ไปเขานิยามบอกว่ามันเหมือนคนกำลังปีนกำแพงอ่ะเจอกำแพงยักษ์อยู่ตรงหน้าแล้วก็เอาตัวไม่รอดเขารู้เลยว่าผู้เล่นคนนี้ดีจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาเนี่ยถ้าโดนคาวายเลโอนาร์ด post play ใส่เขาแย่แน่ๆต่อมาเนี่ย Marcus Smart บอกว่าคาวายเลโอนาร์ดเนี่ยตอน rookie เนี่ยโอเคแข็งแรงดุดันมี post play ที่ดี แต่พอยิ่งเล่นไปเรื่อยๆ 3-4 ปีมาเนี้ย Marcus Smart บอกว่าคาวายเลโอนาร์ดเป็นผู้เล่นที่มีพัฒนาการที่สุดยอดมากๆเผลอๆตอนนี้เกมรุกของคาวายเลโอนาร์ดเนี่ยดีเบอร์ต้นๆของลีกเลยด้วยซ้ำ Marcus Smart ได้บอกว่าคาวายเลโอนาร์ดแบบพัฒนาได้เร็วมากๆเขาเป็นคนที่มีการยิงระยะ2คะแนนที่โคตรแม่นในยุคที่คนยิง3คะแนนกันหมดแต่ว่าคาวายเนี่ยยังเน้นยิง2คะแนนอยู่และคาวายเนี่ยเป็นคนที่มีเปอร์เซ็นต์การยิง2คะแนนเนี่ยสูงมากๆยากที่จะประกบมากๆประกบโพสเขาก็ fadeaway หรือว่าหมุนไปยิง2คะแนนคุณจับ3คะแนนเขาก็ข้ามมายิง2คะแนนและยิ่งหลังๆเนี่ยพัฒนา3คะแนนไปอีกรวมทั้งพัฒนาเกมบุกไม่ว่าจะเป็นการให้บอลการเปิดบอลให้เพื่อนการสร้างสรรค์เกม Marcus Smart บอกว่าตอนนี้คาวายเลโอนาร์ดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยากจะจับที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ถ้าตอนไม่มีบอลเนี่ยจับตอนไม่มีบอลเนี่ยการคัดเข้าหาห่วงการวิ่งตัดอะไรเงี้ย เขาครบเครื่องมากๆ ตอนนี้ในเกมรุกที่ดีที่สุดเนี่ยคือคาวายเลโอนาร์ดเขาคือแบบปีศาจชัดๆ ยังไงก็จับไม่อยู่นะครับสำหรับคาวายเลโอนาร์ด คนต่อมาเนี่ยคือพอลจอร์จนะครับ เขาบอกว่าพอลจอร์จเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น พอลจอร์จเนี่ยเป็นคนที่มีจังหวะการเล่นที่หลากหลาย เป็นคนที่เล่นบาสได้ smooth มากๆ ลื่นไหล พลิ้วไหว ไม่ว่าจะจับซ้ายเขาก็ไปขวาจับขวาก็ไปซ้าย และยิ่งเวลาที่พอลจอร์จเนี่ย hot hand อ่ะ hot hand คือแบบเครื่องติดอ่ะยิงยังไงก็ลงอ่ะเขาบอกว่าถ้าพอลจอร์จเนี่ยเครื่องติดนะ คุณยากจะจับเขามากๆ เพราะเขาจะยิงยังไงก็ลง เขาจะแบบทำได้ดีมากๆ Marcus Smart บอกว่าเวลาเจอกับพอลจอร์จเนี่ย พอลจอร์จใช้ความสูงกว่าเนี่ยแหละกระโดดยิงใส่เขา และค้างรอให้ Marcus Smart โดดมาป้องกันเพื่อดึงฟาวล์ Marcus Smart บอกว่านี่คือเป็นแท็กติกของพอลจอร์จแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเรียนรู้แล้วเขาก็ อาจจะหลบเลี่ยงเรื่องการโดนหลอกกินฟาวล์เขาบอกว่าวิธีจัดการพอลจอร์จในสไตล์เขาคือ เขาจะบีบพอลจอร์จเนี่ย ไปทางซ้าย เขาบอกว่ามือขวาของพอลจอร์จเนี่ยโคตรเทพ เข้าขวานี่คือเสียแต้มแน่นอน สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาจะพยายามบีบไปทางซ้ายให้มากที่สุด และให้เพื่อนมาช่วย แต่เขาจะบอกว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือ ตอนนี้พอลจอร์จมันคู่กับคาวาย พอเราบีบพอลจอร์จเนี่ยไปหาเพื่อนช่วย พอลจอร์จก็สวิงไปให้คาวายก็โดนคาวายยิง พอไปจับคาวายติด คาวายข้ามมาพอจอร์จว่างสวิงมาให้พอจอร์จพอจอร์จก็ยิงได้อีก เขาบอกว่าเมื่อพอจอร์จมาเล่นกับคาวายเนี่ยแม่งคือแบบ combo guard อะการ์ดแบบ2ตัวที่อยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยมันคือแบบจับซ้ายก็โดนขวาจับขวาก็โดนซ้าย เขาบอกว่าเมื่อคู่นี้มาอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยเขาก็เลยแบบปวดหัวมากๆ Marcus Smart บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะต้องจับ2คนนี้ยังไง เวลามันลงมาด้วยกัน คนที่3เนี่ยเป็นไครีเออร์วิงนะครับ Marcus Smart บอกว่าไครีเออร์วิงเนี่ยจับยังไงก็ไม่อยู่ เพราะเขาเนี่ยเป็นแบบเทพ crossover คือเป็นคนที่เลี้ยงบอลดีมากๆ เหมือนมีกาวติดไว้ที่มือนะครับ อันนี้คือ Marcus Smart เขานิยาม เขาบอกว่าไอ้ไครีเออร์วิงเนี่ยเขาจับหลายครั้งละ พอจับเนี่ย ในช่วงวินาทีแบบสมมุติ shot clock ใกล้จะหมดอะในเสี้ยววินาทีสุดท้ายอะ เราจับคนทั่วไปเนี่ยก็จะจับท่าแบบ1 2 crossover ลอดขา step back แต่เขาบอกว่าไอ้ไครีเออร์วิงเนี่ยในเสี้ยววินาทีสุดท้ายของจังหวะ เขาจะเอาตัวรอดได้เสมอ เคยมีคนวิเคราะห์แล้วว่าไครีเออร์วิงเนี่ยเป็นคนที่มีจังหวะ crossover ที่เร็วกว่าคนอื่น ซึ่ง Marcus Smart บอกว่าเขาจับไครีเออร์วิงมาหลายครั้งละ ในช่วงจังหวะสุดท้ายและที่เหมือนว่าไครีเออร์วิงกำลังจะตายเนี่ย มันจะแบบพลิกแพลงเอาตัวรอดได้เสมอ และจุดดีอย่างหนึ่งของไครีเออร์วิงคือ เขาเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงบอลในพื้นที่แคบๆเก่งมาก เลี้ยงบอลในช่องว่างเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีคนทำได้ได้เก่งมากๆ เขาเลี้ยงบอลแบบโอ้โห เขาบอกว่าไครีเออร์วิงเนี่ยคือแบบ คนที่แบบเลี้ยงบอลดีที่สุดหนึ่งคนเนี่ยยากที่คุณจะขโมยบอลจากเขา หรือทั้งเวลา double team อ่ะ Marcus Smart บอกว่าตัวเขาเนี่ย มือเขาเนี่ยแทบจะจับสะโพกของไครีเออร์วิงไว้ แล้วมีเพื่อนมาลุมเขี่ยบอลข้างหน้า แล้วมันมีช่องว่างเล็กๆ ระหว่าง Marcus Smart กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไอ้ไครีเออร์วิงเนี่ยเผลอแป๊บเดียวมันก็ทิ้งบอลไปช่องนั้น แล้วก็เลี้ยงผ่าน 2 คนได้ เขาบอกว่ายากที่จะจับไครีเออร์วิงมากๆ แล้วจุดเด่นสุดท้ายของไครีเออร์วิงเนี่ยคือ มันสามารถทำคะแนนได้ มันเป็นคนที่ทะลุทะลวงเข้าหาห่วงได้เก่งมากๆ มีลูกวางหน้าห่วงหลังห่วงปั่นบอลซ้ายปั่นบอลขวา ยากจะจับ รวมถึงถ้าจับระยะไกลเนี่ย มัน crossover อยู่ จังหวะสุดท้ายมันก็step back ออกไปยิง เขาบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องจับไครีเออร์วิงยังไง เพราะว่า เขาเก่งมากๆ แล้วก็เขาครบเครื่องมากๆ สิ่งที่ผมต้องทำเวลาเจอไครีเออร์วิงคือ ค่อยๆ ประคองเขาไว้ รอเขาไว้ ดูเขาอย่าเผลอ ค่อยๆ ดูจังหวะเลี้ยงเขาไว้ แล้วก็ประคองเขาให้ได้มากที่สุด คือพยายาม อย่าเผลอไป steal บอลน่ะ ถ้าคุณ steal เมื่อไหร่อ่ะไครีเออร์วิงหายไปแน่นอน รวมถึงถ้าคุณจับแบบช้าเกินไป เขาก็จะกระชากคุณหายไป เขาบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะต้องจับไครียังไง เพราะว่าไครีเนี่ยเป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่งมากๆ มีstep back ที่ดี ได้เข้าหาห่วงเก่ง แล้วก็เรื่อง crossover เนี่ยโคตรเทพ มันเลยเป็นสิ่งที่ยากจะป้องกันนะครับ คนที่ 4 เนี่ยเป็นสตีเฟนเคอรีนะครับเขาบอกเคอรีเนี่ยเป็นคนที่ เลือก shot selection ได้ดี เป็นคนที่ยิงเนี่ยลูกดีๆ ไม่ค่อยมีลูกยิงแบบมั่วๆ ไม่เคยยิงมั่วเลย และความจับยากของเคอรี่คือ เขายิงตรงไหนก็ได้ มุมไหนของสนามเขาก็ยิงได้ หรือจะระดับครึ่งสนามเขาก็ยิงได้ หรือเลยครึ่งสนามมานิดเดียวเคอรี่ก็ยิงได้ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องทำคือจับเคอรี่ติดที่สุดนะครับ จับติดที่สุดปะทะหนักเพราะเขาแข็งแรงกว่า เขาจะไล่อัดเคอรี่ชนเคอรี่เขาบอกว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยที่แบบบอบบาง จะเกลียดการโดนปะทะ เกลียดการโดนชน แต่ไม่เคอรี่ไม่กลัวเลยครับเคอรี่ก็เฉยๆปะทะก็ปะทะไป เขาบอกว่าเคอรี่เนี่ยเป็นคนเดียวที่ รูปร่างดูไม่ใหญ่มาก แต่ว่าโดนเขาเล่นหนักๆใส่ปะทะเล่นเกเรใส่ แต่ว่าเคอรี่ไม่เคยแบบอิดออดเลย แล้วก็เฉยๆก็คุณทำก็ทำไป แล้วเดี๋ยวเคอรี่เนี่ยก็จะพาผมวิ่ง จะพาผมเล่นกับสกรีนหลบสกรีนไปได้บอล แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เคอรี่ได้บอลเนี่ย Marcus Smart บอกว่ามันคือแทบจะเป็นแต้มแน่นอน เพราะว่าเคอรี่เนี่ย แม้คุณจะจับติดเขานะ จับติดแบบว่าไม่มีผู้เล่นคนไหนสามารถยิงได้อะคือจับมือแทบจะชิดหน้าเขาอยู่แล้วอะเขาก็สามารถปล่อยบอลได้ หรือตัวคุณแทบจะติดกับเขาเขาก็สามารถยิงได้ เคอรี่ไม่ต้องการช่องว่างระหว่างตัวป้องกันกับตัวเขา เขาสามารถยิงได้ทุกจังหวะ นี่คือจุดเด่นของเคอรี่นะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือ Marcus Smart บอกว่าต่อให้ผมล็อกดาวน์เคอรี่แค่ไหนเนี่ย เคอรี่ก็จะพาผมวิ่งรอบสนาม ผมเคยโดนเขาพาวิ่งเนี่ยจนความคิดของผมผมรู้สึกว่าใครก็ได้เนี่ยตอนนี้ใครสักคนเนี่ยช่วยไปหยิบรองเท้าวิ่งมาเปลี่ยนแทนรองเท้าบาสผมทีเพราะว่าเคอรี่เนี่ยมันพาผมวิ่งตลอด 48 นาทีมันวิ่งไม่หยุดเลยสำหรับเคอรี่นี่คือจุดเด่นของเคอรี่คือเป็นคนที่ off the ball เล่นเก่งมากวิ่งหาพื้นที่เก่งหาช่องว่างเก่งเล่นกับสกรีนเก่งปล่อยบอลเร็วแล้วก็ยิงแม่นเขาบอกว่าเคอรี่คือหนึ่งใน shooter ที่ดีที่สุดตลอดกาลที่เขาเคยเจอเพราะว่าไม่ต้องมีช่องว่างไม่ต้องมีพื้นที่ว่างเคอรี่ก็สามารถยิง3คะแนนได้จากทุกระยะนะครับ คนที่5เนี่ยเป็นแอนโทนีเดวิสนะครับเขาบอกว่าเขาเคยมี match up แบบ ปรับสลับตัวประกบแล้วไปเจอแอนโทนีเดวิสเขาบอกเวลาเจอตัวใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องชนตัวใหญ่ไม่ให้เข้าพื้นที่วงใน ดันออกไปให้ไกลห่วงที่สุดให้อยู่ในพื้นที่ที่ยิงลำบากที่สุด เขาบอกว่าตอนที่เขาเจอแอนโทนีเดวิสเนี่ยโอเคเขาคิดว่าเขาป้องกันได้ดีแล้ว บังแอนโทนีเดวิสออกไปพื้นที่ที่ยิงลำบากที่สุดละ แต่เวลาใกล้จะหมดเท่านั้นแหละแอนโทนีเดวิสก็หมุนบอลมาใส่หน้าเขาแล้วก็ยิงใส่หน้าเขาเหมือนไม่มีตัวประกบ ยิงลงไปแบบง่ายๆเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เขาแบบอุตส่าห์ป้องกันอย่างเต็มที่แล้วแอนโทนีเดวิสยังยิงง่ายๆเขาเลยตกตะกอนความคิดว่าในเมื่อเขาสูงน้อยกว่าเดวิสเขามีความไวกว่ามีความแข็งแรงมีความรวดเร็ว เขาเลยทำการ pressure เดวิส พยายามจะ steal บอลพยายามจะกดดันให้เดวิสลงบอลเยอะๆเขาจะเขี่ยบอลนะผู้เล่นตัวใหญ่เนี่ยถ้าเผลอลงบอลหรือบอลเอาบอลไว้ข้างล่างเนี่ยจะโดนตัวเล็กแบบพวกสมาร์ทเนี่ย steal แน่นอนเขาบอกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาคิดออกตอนนั้นเขาพยายามจะ steal บอลเดวิสให้ได้ เขาเลยกดดันให้เดวิสเลี้ยงบอลแต่แอนโทนีเดวิสเนี่ยต่างจากตัวใหญ่คนอื่นมากๆเพราะเขาเป็นคนที่เลี้ยงบอลได้ดีมากๆ Marcus Smart บอกว่าเขาพยายามจะแย่งบอลเดวิสหลายครั้งแล้วจะ steal จะพยายามกดดันให้เสียเนี่ย เขาทำไม่ได้เลยเพราะว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยมี skill การเลี้ยงบอลที่ดีมากๆดีเหมือนการ์ดคนหนึ่งเลยด้วยซ้ำรวมทั้งเวลาเขาได้เลี้ยงเนี่ยเขาจะสร้างโอกาสแล้วก็ทะลุทะลวงเข้าหาห่วงได้เขาบอกว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆยิงนอกก็แม่นและแถมว่า Marcus Smart บอกว่าไอแอนโทนีเดวิสเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์มากๆในการเล่นบาส จับเขายากผมตกตะกอนเรื่องนี้มาจากการว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยเล่นมาทุกตำแหน่งแล้ว shooting guard point guard small forward center power forward ทุกตำแหน่งของบาสเกตบอลเขาเล่นมาหมดแล้วผมว่าเขาผ่านการเล่นทุกตำแหน่งเขาเลยเอาตัวรอดในสนามได้ดีนะครับเขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยยิ่งแอนโทนีเดวิสเนี่ยตอนอยู่นิวออร์ลีนเพลิแกนเนี่ย ก็ดีอยู่แล้วแล้วตอนนี้มาอยู่ Laker มาเล่นคู่กับเลบอนเนี่ยมีเลบอนคอยปั้นให้เดวิสเองก็เก่งอยู่แล้วแล้วตัวเดวิสเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากๆมีความมั่นใจมากๆกล้าเล่นลูกยากๆกล้ายิงลูกชี้เป็นชี้ตาย เขาบอกว่ายิ่งมาเล่นคู่กับ Lebron James อ่ะแม่งคือคู่หูที่โคตรโหดที่สุดในลีกนี้เลยก็ว่าได้นะครับส่วนคนสุดท้ายเนี่ยเป็นยานิสนะครับเขานิยามยานิสว่าเป็นแบบ ปีศาจหรือเป็นเอเลี่ยนมาจากนอกโลกนะครับเขาบอกเขาไม่เคยเจอคนสูงยาวขนาดนี้ที่เลี้ยงบอลได้เหมือน point guard เขาบอกว่ายานิสเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงบอลได้ดีและเลี้ยงบอลเปลี่ยนทิศทางได้เร็วกว่าคนที่ตัวสูง7ฟุตที่เขาเคยเห็นมา และตัวยานิสเองเนี่ยยาวใหญ่และทรงพลังอีกกล้ามเนื้อความดุดันเขาบอกว่าสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นเลยคือจากเส้นนอก3แต้มเนี่ย วิ่งเข้าไปหาห่วงอ่ะคนปกติก็ต้องใช้ประมาณ 4-5 ก้าวเขาบอกว่ายานิสเนี่ยบางทีอ่ะ 2-3 ก้าวก็ถึงห่วงแล้วด้วยซ้ำมันเลยเป็นสิ่งที่เขายากจะจับนะครับสำหรับยานิสและตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงด้วยทักษะรอบด้านก็ดีด้วยแต่จุดอ่อนอย่างเดียวก็คือถ้าเขาเจอยานิสเนี่ยเขาจะพยายามบีบให้ยานิสยิงนอกมากที่สุดเขาจะเปอร์เซ็นต์น้อยสุดแต่ถ้ายานิสเนี่ยก้มหน้าก้มตาได้หาห่วงเนี่ย Marcus Smart บอกว่ายังไงก็ไม่มีใครจับอยู่นะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับแล้วคุณล่ะเห็นด้วยกับ Marcus Smart ไหมมีผู้เล่นคนไหนที่ เห็นตรงกับ Marcus Smart หรือมีผู้เล่นคนไหนที่ อยู่นอกเหนือความคิดของ Marcus Smart มีคนอื่นไหมที่คิดว่ายากจะจับอีกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะได้ไปหาข้อมูลมาให้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับขอบคุณที่รับชมนะครับลาแล้วครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามใน YouTube แล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
Jokic with Smart on him, gives it up. Barton will take it. Missed it. Rebound is Smart. Up ahead, Tatum. Tatum all the way to the basket. For two. Celtics cut it to 3, 41-38.